ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ถูกล้อมรอบด้วยทุ่งนา และป่ารกมีสถานที่หนึ่งที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตกดินป่าช้าท้ายหมู่บ้าน มันเป็นป่าช้าเก่าแก่ที่อยู่มานานเกินกว่าที่ใครในหมู่บ้านจะจดจำได้ต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุม จนแทบไม่เห็นแสงจันทร์ก้อนดิน และหลุมศพที่เก่าแก่ เต็มไปด้วยเถาวัลย์พันรัดหินป้ายชื่อบางอันแตกร้าวบางอันเลือนหายไปตามกาลเวลามีเพียงเสียงลมหวีดหวิว และเสียงกระซิบเบาๆที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน ชาวบ้านพูดกันว่า อย่าเดินผ่านที่นั่นตอนกลางคืน อย่าเรียกชื่อกันเสียงดัง อย่าหันกลับไปถ้าได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลัง มีหลายคนที่ลองท้าทายความกลัว แต่ไม่มีใครกล้าพูดว่า เจออะไรจริงๆบ้างหรือบางที คนที่เจออาจไม่อยู่เล่าให้ใครฟังอีกแล้ว เด็กชายที่หายไป สิบปีก่อนมีเด็กชายชื่อกร เป็นเด็กสนที่ไม่เชื่อเรื่องผีวันหนึ่งเขาถูกเพื่อนท้า ให้ไปยืนกลางป่าช้ายามค่ำคืนแล้ว ตะโกนเรียกชื่อของตัวเองสามครั้ง ก่อน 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 เสียงสะท้อนดังก้องไปทั่วสุสานก่อนที่ทุกอย่างจะกลับมาเงียบงัน เด็กๆที่รอดูอยู่ไกลๆหัวเราะกันเสียงดังแต่แล้ว เสียงหัวเราะก็เงียบลงเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงบางอย่างดังแว่วออกมาจากความมืด เสียงแหบพร่าเหมือนคนกระซิบจากหลุมศพ ก่อน อยู่ด้วยกันเถอะ กลับบ้านไม่ได้แล้วนะ ทุกคนมองไปยังที่ที่กรยืนอยู่แต่เขาหายไปแล้วเหลือ เพียงรองเท้าข้างหนึ่งตกอยู่หน้าป้ายหลุมศพเก่า พ่อแม่ของกรและชาวบ้านช่วยกันออกตามหาพวกเขาเดินไปทั่วป่าช้า ถือไฟฉายส่องหาทุกมุม ไม่มีร่องรอยของกรไม่มีเสียงร้องไม่มีเงามีเพียงความเงียบ และสายลมที่พัดผ่าน จากวันนั้นกรไม่เคยกลับบ้านอีกเลย เสียงเคาะประตูตอนตีสาม หลายปีผ่านไปบ้านของครอบครัวกรยังคงตั้งอยู่ในหมู่บ้านแม้ว่า พ่อแม่ของเขาจะย้ายออกไปแล้ว แต่มีคนใหม่เข้ามาเช่าบ้านหลังนั้น คืนหนึ่งคนเช่าได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นในช่วงตีสามก๊อกก๊อกก๊อกเสียงนั้นไม่ดังมากแต่มีจังหวะสม่ำเสมอราวกับว่าผู้ที่เคาะไม่รีบร้อน ชายเจ้าของบ้านเดินไปที่ประตูเปิดออกมา แต่ไม่มีใครอยู่ เขามองซ้ายขวามองออกไปไกลๆ ก็ไม่เห็นอะไรมีเพียงเงาต้นไม้ไหวเอ็นกับลมหนาวที่พัดผ่านมา เขาปิดประตูแล้วกลับไปนอน แต่ทันทีที่เขาเอนตัวลงบนเตียง เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อกคราวนี้มันดังขึ้นกว่าเดิม เขาหงุดหงิดลุกขึ้นมาเปิดประตูอีกครั้ง แต่ยังคงไม่มีใครอยู่ เพียงแต่ครั้งนี้ เขาก้มลงมองพื้นแล้วพบว่า มีรอยเท้าเปียกชื้นเหมือนคนเดินเท้าเปล่าจากป่าช้ามาหยุดที่หน้าประตูบ้าน ทางเดินต้องห้าม มีทางลัดเส้นหนึ่งที่ชาวบ้านเชื่อว่า ไม่ควรเดินผ่าน มันเป็นทางเดินแคบๆที่ตัดผ่านป่าช้า เชื่อมระหว่างหมู่บ้านกับตลาด ในอดีตมีคนใช้เส้นทางนี้อยู่บ้าง แต่หลังจากเกิดเรื่องแปลกๆ ก็ไม่มีใครกล้าผ่านไปอีก ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อลุงอิน เคยเดินกลับบ้านผ่านเส้นทางนี้ ตอนกลางคืนขณะที่เดินไปได้ครึ่งทางเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตามหลังมา ลุงอินหันไปมองแต่ไม่มีใคร เขาเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น เสียงฝีเท้าก็เร็วขึ้นตาม จากเดิมกลายเป็นวิ่ง จากเสียงฝีเท้ากลายเป็นเสียงลากขาดังกึกกึกตามหลังมา สุดท้ายลุงอินกระโจนออกจากป่าช้ารีบไปบอกชาวบ้าน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกก็คือ ที่ปลายขากางเกงของเขามีรอยโคลนเปียกชื้น เหมือนมีมือของใครบางคนพยายามคว้าเอาไว้ คืนพระจันทร์แดง คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าว่าทุกๆ คืนพระจันทร์แดง วิญญาณในป่าช้า จะไม่ถูกพันธนาการไว้ใต้ดินพวกมันจะลุกขึ้นมาเด้อมองหาสิ่งที่พวกมันต้องการ บางตนมองหาญาติที่จากไปแล้ว บางตนมองหาชีวิตมา เพื่อมาแทนที่ตัวเอง ในคืนเช่นนั้น ชาวบ้านจะปิดประตูหน้าต่างทุกบานจุดธูปไว้หน้าบ้าน และห้ามออกไปไหนเด็ดขาด คืนพระจันทร์แดงครั้งล่าสุดมีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อแนน บังเอิญออกไปนอกบ้าน เพราะเธอลืมปิดประตูโรงเรือน ขณะที่เธอเดินกลับบ้านหูของเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆแว่วมาจากในป่าช้า เสียงนั้นแหบพร่าและเย็นเยียบ มองมาทางนี้สิ เธอพยายามเดินต่อไปโดยไม่สนใจเสียงนั้น แต่ขาของเธอกลับหนักขึ้นเรื่อยๆราวกับมีมือเย็นเยียบคว้าเอาไว้เธอพยายามก้มลงมอง แต่ทันทีที่เธอทำเช่นนั้น เงาดำสูงใหญ่ก็ยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าขาวซีดไร้ดวงตามีเพียงรอยยิ้มแสยะ กว้างผิดมนุษย์ เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังสะท้อนอยู่ในหัวของเธอก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง รุ่งเช้าพ่อแม่ของแนนพบเธอนอนหมดสติอยู่หน้าประตูบ้าน และตั้งแต่นั้นมา แนนก็ไม่ใช่คนเดิมอีกเลย เธอแทบไม่พูดไม่หัวเราะเหมือนก่อน และทุกคืนพระจันทร์แดงเธอจะเดินไปยืนจ้องป่าช้า เหมือนกำลังรออะไรบางอย่างให้กลับมา ป่าช้าท้ายหมู่บ้านยังคงอยู่ที่เดิม มันยังคงเงียบสงัด และยังคงรอ ใครสักคนที่กล้าลองของ คืนนี้ คุณกล้าพอไหม